ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการปาฐกถาธรรม ทุกวันอาทิตย์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ วันนี้ ท่านทั้งหลายจะได้ฟังธรรม ตามหัวข้อที่ว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมที่ท่านทั้งหลาย ได้ทราบว่าคือการกระทำทางกาย วาจา และใจ ทางกายนั้นก็เรียกว่ากายกรรม ทางวาจานั้นก็เรียกว่าวจีกรรม ทางใจก็เรียกว่ามโนกรรม ในทางพระพุทธศาสนานั้น ถือว่าการกระทำนั้น เป็นกรรมนิยม ก็ถือว่าถือกรรมเป็นใหญ่ ซึ่งหลายๆศาสนาก็อาจจะถือเทวนิยม ถือเทพ ถือพรหม ถือสิ่งอื่น แต่ทางพุทธศาสนานั้น มีความเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม เชื่อเรื่องผลที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากการกระทำของตัวเอง กรรมปัจจโยเพราะมีเจตนาตั้งใจเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดกรรม กรรมปัจจัยหมายถึงการกระทำของจิตใจที่เป็นเหตุให้เกิดผล คือให้สำเร็จกิจในหน้าที่ของตน ที่เรียกว่ากรรม ดังพุทธสุภาษิตกล่าวไว้ในอังคุตตรนิกายฉกนิบาตว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังเจตยิตวา กัมมังกายเยนะวาจายะมนสา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่าเจตนาคือตัวกรรม สัตว์ทั้งหลายที่ทำกรรมด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจก็ดี ย่อมมีการปรุงแต่ง คือคิดนึกก่อนแล้วจึงทำ ดังจะเห็นได้ว่า การกระทำด้วยกายวาจาด้วยใจจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตาม ต้องอาศัยเจตนาเป็นใหญ่ เป็นหัวหน้าในการกระทำนั้นๆ ฉะนั้นเจตนาจึงเป็นตัวกรรมหรือเป็นหัวหน้าของสังขารทั้งหลาย กรรม ที่กล่าวมาเป็นปัจจัยให้เกิดผล เพราะ ทำหน้าที่ เหมือนเพาะพันธุ์พืช ให้เกิดผลในอนาคต ที่เรียกว่า พีชนิทานกิจ คือทำกิจที่สั่งสมพืช เชื้อ เพื่อให้งอกต่อไปในอนาคต เป็นนานักคณิกะกรรมปัจจัย พุทธศาสนาสอนว่า สัตว์ทั้งหลายจะดีหรือชั่วย่อมขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเอง ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับผู้อื่น หรือขึ้นอยู่กับวงตระกูล เพราะการทำดีทำชั่วต้องทำด้วยตนเองไม่ใช่มีผู้อื่นมาทำให้ได้ เหตุฉะนี้ ทุกๆคนทุกๆท่าน จึงมีกรรมเป็นของตัวเอง ดังที่เรียกว่ากรรมสโกมหิ เมื่อทำกรรมไว้อย่างไร ก็ต้องรับผลของกรรมนั้นตามที่ทำไว้ กรรมทายาโท คือเป็นทายาทของกรรมที่ทำแล้ว จำแนกสัตว์ให้ไปเกิดในที่ต่างๆกัน ไปเกิดในตระกูลที่ดีในตระกูลต่างๆ ก็เพราะ กรรมนั้นส่งเราไป กรรมโยนิคือกรรมเป็นกำเนิด การที่จะเกิดมาก็ต้องมีกรรม ติดตามไปทุกหนทุกแห่ง เพราะว่ากรรมนี้ เป็นตัวส่ง เป็นตัวเสริมเป็นตัวสร้าง กรรมพันธุ คือมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ แม้พ่อแม่พี่น้องก็ไม่ชื่อว่าเผ่าพันธุ์วงญาติที่แท้จริง คือชาตินี้เป็นญาติกัน แต่พอตายไปแล้ว ก็แยกย้ายกันไป กรรมแต่ละคนที่ทำไป ก็ย่อมที่จะติดตามไป ทุกภพทุกชาติ จนกว่าจะเข้าสู่พระนิพพาน ถ้าทางกรรมดีก็เหมือนมีวงญาติที่ดี ญาติที่ดีก็อุปถัมภ์ค้ำชูให้มีความสุขความเจริญ แต่ถ้าทำกรรมชั่วก็เหมือนมีวงญาติที่ชั่ว ญาติชั่วก็จะติดตามล้างผลาญให้เป็นทุกข์เดือดร้อนเรื่อยไป กรรมจึงเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์โลก กรรมปฏิสรโน เพราะเมื่อกรรมชั่วให้ผลอยู่ แม้ญาติ พี่น้องตลอดจนผู้มีอำนาจราชศักดิ์ ก็ไม่อาจจะช่วยให้พ้นจากทุกข์ได้ แต่ถ้ากรรมดีให้ผล แม้ใครจะคิดร้ายทำลายชีวิตก็ไม่อาจถูกทำลายได้เลย อีกในหนึ่ง ท่านเปรียบกรรมคือการทำกุศลอกุศล ก็มีผลเป็นวิบาก เปรียบเหมือนเงา เมื่อมีคนที่ไหนก็ต้องมีเงาที่นั่น คือมีกรรมมีวิบากรับผล ในทางพุทธศาสนา จึงสอนให้เรานั้น กลัวต่อบาป อายต่อการทำความชั่ว เรียกว่ามีหิริโอตตัปปะ กลัวบาป ละอายต่อการทำชั่ว เพราะเมื่อบาปทำแล้ว ก็จะเป็นดังเงาที่ติดตามตัวเราไปให้ผล ตามเหตุตามปัจจัยไม่เว้นแม้กระทั่ง พระอริยเจ้า ถ้ายังมีธาตุขันธ์อยู่ยังไม่เข้าสู่พระนิพพาน ก็ยังรับวิบากกรรม แม้แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระอรหันต์ แม้แต่ท่านเศรษฐี มากมายหลากหลาย เมื่อ กรรมบางอย่างที่เราระลึกได้ก็ตาม ระลึกไม่ได้ก็ตาม สติคือความระลึกได้ บางทีชาตินี้เราก็ระลึกไม่ได้ บางอย่าง อย่าว่าแต่ชาติก่อน ชาติอื่นชาติโน้น หรือในอนาคตเลย บางเรื่อง เกิดเหตุที่เกิดขึ้น ก็ดูไม่เหมาะสม อย่างเช่น มีอุบาสกข้าบดีเศรษฐีท่านหนึ่ง เป็นผู้เข้าวัดฟังธรรม เป็นผู้เข้าวัดฟังธรรม เป็นประจำ ในวันที่ เป็นวันธรรมสวนะ ท่านก็มาฟังธรรมตั้งแต่เช้าตรู่ พอสายท่านออกจากวัดไป ในขณะนั้น มี ทหารมาตามล่าโจร ทหารมาตามล่าโจร โจรนี้เป็นโจรที่ จะต้อง ถูก จับตาย พอท่านออกจากวัดไปไม่ทันไร ก็ถูกสังหาร ตายก็เรียกว่าสังหารผิดตัว ผู้คน พอรู้ ว่าข้าบดีเศรษฐีท่านนี้ เสียชีวิต เพราะเรื่องอันเข้าใจผิดอันไม่สมควร ก็เกิดการโจษจัน กล่าวขวัญว่า พ่อเศรษฐี ไม่น่ามาตายอย่างนี้เลย ท่านปฏิบัติธรรมรักษาศีล เป็นคนใจบุญสุนทาน ทำไมชีวิตต้องมาจบชีวิต อย่างไม่ยุติธรรม ไม่สมควร เรื่องราวกล่าวขวัญจนไปถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงพิจารณา แล้วก็ เทศนา แสดงธรรม ต่อสาวกพุทธบริษัทสี่ ให้เกิดความกระจ่าง พระองค์ทรงตรัสว่า ท่านคหบดีเศรษฐีท่านนี้ ไม่สมควรที่จะตาย อย่างนี้ ในชาตินี้ แต่เขาสมควรตาย เพราะก่อนหน้านี้ คือในอดีตชาติ ได้เคยสร้างกรรม ที่ เป็นปาณาติบาต จนกระทั่งกรรมนั้น มาส่งผลณปัจจุบัน คือกรรมที่เกิดขึ้นกับ ข้าบดีเศรษฐี อุบาสกท่านนี้ ไม่สมควรในปัจจุบันก็จริงอยู่ แต่ การตายครั้งนี้เพราะวิบากกรรมที่ท่านเคยทำมาในอดีตชาติ ซึ่งคนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถที่จะรู้ได้ รู้แต่ปัจจุบันว่าไม่สมควร ฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เกิดกับชีวิต ของญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย หาต้นสายปลายเหตุในปัจจุบันไม่ได้ ก็ให้ทำใจ ให้รักษาสติ มีปัญญาแก้ไข ไปตามเหตุตามปัจจัย ท่านทั้งหลาย ในเรื่องนี้ ก็มีอีกหลายเรื่อง ที่เกิดขึ้น ที่มันไม่ยุติธรรม เราก็ต้องทำใจ แม้แต่พระ บางรูป ในอดีตกาลมีพระรูปหนึ่ง ซึ่งถือว่าท่านโชคดีและก็มีความโชคร้าย ท่านโชคดีแล้วก็มีความโชคร้ายหมายความว่าอย่างไร เหตุ ที่ท่านโชคดีก็เป็นอีกเหตุหนึ่ง เหตุ ที่ท่านโชคร้ายก็มีอีกเหตุหนึ่ง ถึงบอกว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เมื่อเรายังเวียนว่ายตายเกิด กรรมที่ทำไว้ เป็นอจินไตย คำว่าเป็นอจินไตย เมื่อเราทำแล้ว ก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรม ซึ่งกฎแห่งกรรมเนี่ยมันก็จะมีไปตามกฎเราไม่สามารถที่จะ ไป แทรกแซงกระบวนการ ของกฎแห่งกรรมนั้นได้ แต่เราสามารถที่จะสร้างเหตุแห่งกรรม ดีหรือกรรมชั่วได้ คือกรรมที่เกิดขึ้นทางกายวาจาและใจนี่แหละ ที่เป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม และเราทำได้ตอนไหน ทำได้เฉพาะปัจจุบันเท่านั้น นั่นกรรมที่เราทำ จะต้องมีสติ สติจึงเป็นธรรมะที่ยอดเยี่ยมเพราะ คำว่ามีสติก็คือรู้ปัจจุบัน เล่าถึงพระเถระรูปนี้ที่มีกรรมและวิบากกรรมที่ทำให้หลายคนสงสัย นั่นก็คือพระจักขุบาล พระจักขุบาลนั้นประวัติเรื่องราวของท่าน ในนิทานธรรมบท เป็นเรื่องแรกๆ ที่ นักเรียนนักศึกษาบาลี นะสำนักเรียนบาลีหลายๆที่ อย่างที่วัดอาตมาภาพวัดเทพลีลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสำนักเรียนบาลี ติดอันดับแล้วก็มีบาลีศึกษามีญาติโยมมาศึกษาเล่าเรียน นะขนาดคุณยายอายุ80ปี นะ ก็ยังมาเรียนก็สอบผ่านก็มี ในการศึกษาตำรับตำราภาษาบาลีในนิทานธรรมบท ได้เล่าเรื่องถึง พระจักขุบาล พระรูปนี้ เป็นผู้ที่มีความเพียร ในการปฏิบัติธรรม ท่านได้เรียนรู้กรรมฐาน จากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ไปฝึกฝน ในวิธีการฝึกฝนของท่านนั้น ในพรรษา ท่านตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่า จะบำเพ็ญเพียร ในอิริยาบถ แค่สาม ยืนเดินนั่ง ไม่มีนอน นะยืนเดินนั่งไม่มีนอน ท่านตั้งใจไว้อย่างนั้น และท่านก็กระทำตามความตั้งใจของท่าน เมื่อท่าน ยืนปฏิบัติเดินปฏิบัตินั่งปฏิบัติแต่ไม่ได้นอน ก็เกิดโรคภัย เกิดขึ้นกับท่าน ก็คือเป็นโรคทางตา ในขณะที่เกิดโรค หมอก็มารักษา ในขณะที่มารักษาก็ไม่หายสักที หมอก็ถามหาสาเหตุว่า เพราะอะไรปกติรักษาอย่างนี้ก็น่าจะหาย ก็เลยถาม พฤติกรรม ชีวิตในแต่ละวัน ท่านก็เลยเล่าให้ฟัง หมอก็เลยบอกว่า โอ้เข้าใจละอย่างนี้ก็ไม่หายสิ ท่านก็จะต้องนอนนะนอนหยอดตาเอายานี่หยอดตาเวลานอนให้ยานี่มันซึมซับ ปรากฏว่าท่านก็ไม่ทำตามหมอ มีพระหลายรูปนะไม่อยากไปหาหมอ ไม่เชื่อหมอ ก็รักษาตัวเองไป ตามความเข้าใจซื้อยามาทาน นะดีขึ้นก็ว่าดี นะ ก็มีเขาเรียกว่า มีอคติกับการไปหาหมอ ก็ชีวิตก็บานปลาย พระจักขุบาลก็เหมือนกัน ปรากฏว่าไม่เชื่อหมออาการก็ไม่ดีขึ้น หมอก็เลยบอกกับท่านว่า พระคุณเจ้า ถ้าพระคุณเจ้าไม่เชื่อหมอ หมอก็จะไม่รักษาแล้วนะเพราะว่ารักษาไปก็ มันก็ไม่ดีขึ้นอ่ะ การที่หมอจะรักษา ก็ต้องมีความหวังว่ามันจะหาย แต่ท่านไม่เชื่อในแนวปฏิบัติของหมออย่างนี้ หมอก็จะหยุดรักษาท่านแล้ว หมอก็ให้คำเด็ดขาดอย่างนี้เหมือนกัน ท่านทั้งหลาย หลายคนเนี่ยไม่เชื่อหมอ นะไม่เชื่อหมอไม่ปฏิบัติตามหมอ แม้แต่ในพระวินัย ถ้าหากขึ้นชื่อว่าเป็นการรักษาเนี่ย มีพุทธานุญาตเป็นพิเศษในพระวินัยบางข้อ นะยกเว้นในเรื่องของการรักษาโรค แม้กระทั่งพระที่เป็นโรค เกิดสติฟั่นเฟือนเนี่ย ไปต้องอาบัติบางอย่างก็ไม่เป็นอาบัติเพราะ โรคภัยกำเริบ นะนั่นพระองค์ทรงให้ความสำคัญกับการรักษาสุขภาพท่านทั้งหลาย แต่พระจักขุบาลนั้น มีความตั้งมั่น ก็เกิดความ ลังเลใจ ว่า ตนตั้งใจที่จะ รักษาอิริยาบถ3จะไม่นอนตลอดพรรษาจะปฏิบัติโดยการไม่นอน ด้วยอิริยาบถ3อิริยาบถ หมอก็จะบอกว่าให้นอน เพื่อรักษาโรคตา ท่านก็สับสน ก็นั่งคุยกับตนเองนะว่าจะเอายังไงดี ท่านก็ตัดใจเด็ดขาด ตัดใจเด็ดขาดว่า รักษาสัจจะ จะไม่ยอมนอน ใน ที่สุดหมอก็ไม่รักษา โรคตาของท่านท่านก็ปฏิบัติไปทั้งที่ตาเนี่ย บาดเจ็บ ในวันที่ท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ วันนั้นตาของท่านก็บอดด้วย พระพุทธเจ้า ทรงสรรเสริญ พระจักขุบาลว่า เป็นลูกของเรา นั่นหมายความว่าท่านได้เป็นอรหันต์แล้วรับรองความเป็นอรหันต์ของท่าน ก็เกิดคำถามว่า พระจักขุบาลเป็นพระอรหันต์ และทำไมตาของท่านบอด พระองค์ก็เลยทรง ได้เล่าเรื่องบุพกรรมของพระจักขุบาล ว่าการที่ท่านบรรลุเป็นพระอรหันต์กับการที่ท่านตาบอด มาจากกรรมที่แตกต่างกัน กรรมที่ทำให้ท่านตาบอด ในอดีตชาตินั้น สาเหตุมาเพราะกรรมที่ท่านเคยทำร้ายคนอื่น จนถึงกับตาบอด มีชาติหนึ่งซึ่งท่านเป็นหมอรักษาตา มีผู้หญิงนางหนึ่งซึ่งมารักษา อ้อนวอน ขอให้ ท่านเนี่ยรักษาตาให้ หมอซึ่งเป็นอดีตของพระจักขุบาลนั้น ก็พูดคุยกับผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นไม่มีเงิน ค่ารักษาคุณหมอ ฉันไม่มีเงิน แต่ถ้าคุณหมอรักษาฉันหาย ฉันจะยอมรับใช้คุณหมอ คอยเป็นทาส หรืออาจจะเป็นภรรยาด้วยซ้ำไปเพราะว่าหน้าตาดี มีความสาวความสวย หมอท่านนี้ก็เห็นว่า ถ้าเรารักษาแม้ว่าไม่ได้ราคาจ้าง แต่ถ้าได้ผู้หญิงคนนี้มารับใช้มาใกล้ชิดก็ถือว่าคุ้มค่าละ เมื่อตกลงกันอย่างนี้แล้วหมอก็เริ่มทำการรักษา ซึ่งผู้หญิงคนนี้อาจจะหมดหวังกับการรักษามานานแล้ว แต่หมอคนนี้เก่งมาก จึงอยากจะรักษา หมอก็ทำการรักษาตาม ความรู้ความสามารถที่มีมา และก็พิจารณาว่าหายแน่นอนก็ทำการรักษาก็ดีขึ้นไปตามลำดับ ดีขึ้นตามลำดับจากที่มองลางๆเลือนๆก็เริ่ม มองภาพชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น จนเกือบจะหายเป็นปกติ ท่านทั้งหลาย คนเรา เวลาอยากจะได้ประโยชน์เนี่ยอะไรก็ยอม แต่เวลาจะเสียประโยชน์ก็เกิด อกุศลจิต กลับกรอก เวลาที่อยากจะเป็นผู้แทน ก็ไปหาเสียงนโยบายอย่างนู้นอย่างนี้มากมาย แต่พอเวลาได้เป็นแล้ว ก็ ไม่ทำตามคำพูดก็มีมากมาย หลายคนก็เหมือนกัน ก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยฉันจะดูแลครอบครัวอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันจะขยันฉันจะปรับตัวปรับใจอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอได้ สามีได้ภรรยา ได้ตามที่หวังแล้ว จิตใจคลอนแคลน หวั่นไหว เกิด กิเลสแทรกแซง ผู้หญิงคนนั้นก็เลย ไม่อยากจะเป็นทาส รับใช้ ไม่อยากจะ เอาตัว ไปรับใช้หมอ กลัวลำบาก พอหมอถามว่าเป็นไงบ้าง ใกล้ที่จะเป็นปกติหรือยัง ผู้หญิงคนนี้กลับ กรอกบอกว่า รู้สึกว่าคุณหมอไม่ได้ดีขึ้นเลยนะ สายตาก็ยังเหมือนเดิม เหมือนกับตอนที่ไม่ได้รักษา เรียกว่าที่จริงจะหายแล้ว ที่พูดอย่างนี้เพราะจะเลิกรักษา แล้วก็โกงหมอไปไม่ต้องเป็นทาสรับใช้ แต่หมอด้วยประสบการณ์เนี่ย หลอกหมอไม่ได้ หมอรู้อยู่แก่ใจว่าตานี้ดีขึ้นเพราะดูอาการอะไรต่างๆแล้วดีขึ้นและทำไม คนไข้กลับกรอก ก็เกิดความโมโหมาก โมโหมาก ก็เลยบอกว่าอ่ะ ไม่ดีขึ้น ก็ไม่รู้จะทำยังไงละอ่ะ เดี๋ยวหมอจะปรุงยาพิเศษให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว นะถ้าไม่ดีขึ้นก็ แยกย้ายกันไป ผู้หญิงคนนี้ก็ดีใจที่ว่าคิดว่าหมอเนี่ยหลงกลเชื่อว่าไม่ดีขึ้นและจะได้เป็นอิสระ แต่คิดผิดครับ หมอไปปรุงยาพิษเพื่อที่จะทำลายดวงตาให้บอด เพราะความหมั่นไส้เพราะความโมโห เพราะรู้สึกว่าเสียศักดิ์ศรีเพราะรู้สึกว่าถูกหลอก เห็นไหมครับเล่นกันถึงตายเลยทีเดียวเรื่องของการ เสียสัจจะเนี่ยเสียสัตว์เนี่ยมัน อันตรายมากก็เกิดความแค้น แล้วก็เอายาพิษเนี่ยให้บอกว่า เป็นยาครั้งสุดท้าย ถ้าไม่หายก็เลิกกัน ผู้หญิงคนนั้นก็เอายาเนี่ยไปใส่ตาด้วยความคิดว่า ถ้าใส่ยานี้แล้วคงจะดีขึ้นแทบจะเป็นปกติและเราก็จะไม่ต้องเป็นทาสด้วยก็แยกย้ายกันแล้ว ปรากฏว่าใส่ยาเข้าไปปุ๊บตาบอดทันทีเลยผู้หญิงคนนั้นก็อยู่กับความบอด หมอก็บอกว่าชาชา สมน้ำหน้า จะมาตบตาหมอจะมา โกงหมอ ให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร พอตาบอดแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ทุกข์ทรมานจนกระทั่งตาย ด้วยวิบากกรรมอันนั้นทำให้ พระจักขุบาลนั้น แม้จะบรรลุเป็นพระอรหันต์แต่ก็เสียดวงตา ท่านทั้งหลาย ฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่ เรากระทำเรามีเจตนาเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราคิด จะทำจะพูดอะไรเจตนาดีหรือร้าย เป็นกรรมนะ เราจะทำกรรมใด เราย่อมรับผลของกรรมนั้น ในภาวะปัจจุบันนี้ กรรมนั้นติดจรวดไวเหลือเกิน ทางโซเชียลทางโลกของออนไลน์ จะคิดจะทำจะพูด ขอให้มีสติ ไม่ประมาท กรรมที่ทำแล้วติดตามไปทุกภพทุกชาติ อาตมาภาพหวังไว้ว่า เราจะลำบากขนาดไหน เราก็อย่าให้กิเลสครอบงำ เราจะทำอะไรก็ทำจากเจตนาดี แม้ชีวิตจะหาไม่แม้โรคภัยไข้เจ็บจะเบียดเบียน แม้จะไม่มีกิน แต่ขอให้เรารักษาใจ หากว่าใจดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะดีตามไปด้วย ขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม โดยพระมหาชาญชัย พรหมปติโถ วัดเทพลีลา